ท่านก็ได้อภิปรายนะครับว่าการประกาศรับซื้อเป็นการ เพิ่มการระบาดเป็นการเพิ่มจำนวนทวีคูณนะครับตรงนี้ผมเห็นด้วยครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่าแนวทางการทำงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เราจะไม่สนับสนุนในการให้พี่น้องประชาชนนะครับในการเลี้ยงเพิ่ม นะครับกำจัดอย่างเดียวเท่านั้นนั่นคือสิ่งที่ผมยืนยันได้ครับ กลับเรียนผ่านท่านประธานครับ วันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมโชคดีหรือโชคร้าย ที่การตอบกระทู้สดที่สภาผู้แทนราษฎรเป็นครั้งแรกในชีวิตเนี่ย ผมได้มาตอบกระทู้ดาวสภานะครับท่านสสณัฐชาบุญอินชัยสวัสดิ์ก็หวังว่าจะเป็นโชคดีแต่ว่าอย่างไรก็ดีจะโชคดีหรือโชคร้ายเนี่ย สิ่งที่ผมยืนยันว่าการตอบในครั้งนี้ผมหวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์นั่นคือสาระสำคัญที่พวกเราเห็นตรงกันครับนะครับผมนำเรียนผ่านท่านประธานครับว่าแนวทางการทำงานและแนวทางการแก้ไขปัญหาเนี่ยผมอยากให้มองเป็น3มิติเมื่อสักครู่นี้ท่านเพื่อนสมาชิกได้ถามในมิติแรกว่า เรื่องต้นต่อของปัญหามาจากอะไรนะครับผมขอแนะนำเรียนว่า ประเทศไทยเนี่ย มีการขออนุญาตอย่างที่ท่านบอกเลยปี 49 นะครับแล้วก็มีการอนุญาตให้นำเข้าปลาหมอ วันนั้นเขาน่าจะใช้คำว่าสีคางดำนะครับซึ่งก็คือปลาหมอคางดำปลาสายพันธุ์เอเลี่ยนที่เราเรียกกันปัจจุบันนี้ในปี 2553 โดยจากข้อมูลที่ผมได้รับจากกรมประมงครับว่ามีการนำเข้าปลาชนิดนี้เนี่ยอยู่ที่ 2,000 ตัวนะครับซึ่งก็เป็นระยะเวลา 14 ปีก่อนแล้วนะครับซึ่งก็เป็นจากบริษัทที่ผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยเคยได้ยินชื่อเป็นอย่างดีครับนะครับอันนี้มันมีอยู่ในเอกสารอยู่แล้วนะครับเราไม่สามารถปฏิเสธได้ นะครับ วัตถุประสงค์ของการนำเข้าครับ ผมเชื่อว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่ดีนะครับในการที่จะนำเข้ามาเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ให้มีการให้เจ้าตัวปลาเนี่ยสามารถทนน้ำได้ดีกว่าเดิมซึ่งกระบวนการเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยก็คงจะเป็นการไขว้สายพันธุ์ต่างๆเพื่อให้มันมีความคงทนยิ่งขึ้นเพื่อให้มันเกิดผลทางเศรษฐกิจนะครับ